สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาดูเรื่องของ การอ่านการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ เนื้อหาของป.5 เกี่ยวกับการอ่านการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นี้ จะเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันในปัจจุบันมากนะครับเรียนต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ความหมายของมันนะครับนักเรียน คำว่าร้อยละหรือคำว่าเปอร์เซ็นต์เป็นอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบปริมาณใดปริมาณหนึ่ง ต่อ100นะครับ คิดง่ายๆเรานำมาเปรียบเทียบกับ100นั่นเองนะครับปริมาณที่กำหนดมาให้นะครับ สัญลักษณ์ นะครับ สัญลักษณ์แบบนี้เราจะแทนด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของเปอร์เซ็นต์แต่สัญลักษณ์ของร้อยละไม่มีนะครับเราเขียนร้อยละไปเลยนะครับ ค่าของร้อยละ กับค่าของเปอร์เซ็นต์นะครับตัวเลขกำหนดมาให้มันก็คือค่าเดียวกัน 50% ก็คือเท่ากับร้อยละ50นั่นเองนะครับ 70% ก็คือร้อยละ70นะครับ หรือร้อยละ5ก็คือ 5% นั่นเองนะครับ ดังนั้น ความหมายของสองค่านี้ จะมีความหมายในลักษณะเดียวกันนะครับ ทีนี้เรียนมาดูตารางสี่เหลี่ยมนะครับ ตารางนี้มีอยู่100ช่องนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้สีเหลือง พิจารณาส่วนที่ระบายสีนะครับ สีเหลือง มีอยู่8ช่องนะครับ จากการแบ่ง100ช่องนะครับ ส่วนที่ระบายเป็นสีเหลืองก็คือเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับเศษ8ส่วน100นะครับ เศษ8ส่วน100ความหมายของมันก็คือร้อยละ8เห็นไหมครับครูนำมาเปรียบเทียบกับ100นั่นเองนะครับร้อยละ8หรือ 8% นะครับ ร้อยละ8หรือ 8% ก็สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนก็คือเศษ8ส่วน100นั่นเองอันนี้คือการดูย้อนกลับไปเป็นเศษส่วนนะครับคือเปรียบเทียบกับ100นะครับ เปอร์เซ็นต์เขียนแทนด้วย สัญลักษณ์เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ของเปอร์เซ็นต์จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ดังนั้น 8% เขียนแทนด้วย 8% เดี๋ยวจะเขียนอย่างนี้นะครับอ่านว่า 8% นะครับ 8% กับร้อยละ8ก็คือ ความหมายในทำนองเดียวกันก็คือเปรียบเทียบกับ100นั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ว่าจะใช้แบบไหนนะครับ คราวนี้มาดูตารางสี่เหลี่ยมนี้100แบ่งออกเป็น ส่วนที่ระบายสีนะครับแบ่งออกเป็น100ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมครับ ตารางสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็น100ส่วนเท่าๆกัน เรามาดูส่วนที่ระบายสีนะครับระบายสีไปทั้งหมด28ส่วนเป็นสี ส้มใช่ไหมฮะสีส้ม28ส่วนจากทั้งหมด100ส่วนก็เขียนเป็น เศษส่วนก็จะได้เท่ากับเศษ28ส่วน100นะครับ เศษ28ส่วน100มีค่าเท่ากับร้อยละเท่าไหร่ครับร้อยละ28นั่นเองนะครับ หรือ เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 28% นะครับ ร้อยละ28หรือ 28% พอเขียนย้อนกลับมาอยู่ในรูปเศษส่วนก็จะได้เท่ากับ20เศษ28ส่วน100นะครับ เปอร์เซ็นต์เขียนแทนด้วยเครื่องหมายนะครับลักษณะเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่เขียนแทนด้วยเปอร์เซ็นต์ดังนั้น 28% เขียนแทนด้วย28แบบนี้ มีเครื่องหมายมา เวลาอ่านเราก็อ่านว่า 28% นะครับ อันนี้คือการอ่านนะครับ ต่อไป คราวนี้ดูรูปนะครับ ตาราง100ช่อง เท่าๆกัน นะครับ พิจารณาส่วนที่ระบายสี จากแบ่งออกเป็น100ส่วนเท่าๆกันนะครับ ส่วนที่ระบายสีเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์เขียนแทนด้วยเศษส่วนจะได้เท่ากับ เศษ61ส่วน100ก็คือระบายสีเขียวไป61ช่อง จาก100ช่องนั่นเองนะครับ เศษ61ส่วน100มีค่าเท่ากับ ร้อยละ61หรือ 61% ครูก็จะเขียนแทนด้วยนะครับ 61% นั่นเองนะครับอันนี้คือ เขียนมาแบบง่ายๆเลยนะครับ ดังนั้น ร้อยละ61หรือ 61% อันนี้ครูเขียนมาอยู่ในรูปนี้แล้วเขียนแทนอยู่ในรูปเศษส่วนก็จะได้เศษ61ส่วน100นั่นเองนะครับ เรียนดูรูปต่อไปนะครับ พิจารณาส่วนที่ระบายสีนะฮะตอนแรกแบ่งออกเป็น100ส่วน นะ100ส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่ระบายสีคราวนี้ครูระบายหมดเลย นะครับ กลายเป็น เศษ100ส่วน100ใช่ไหมครับ เศษ100ส่วน100มีค่าเท่ากับร้อยละ100หรือ 100% เราเขียนแทนสัญลักษณ์ด้วย 100% นะครับ 100% ก็คือร้อยละ100นั่นเองนะครับก็คือระบายหมดแล้วทั้งหมดนะครับ ร้อยละ100หรือ 100% เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนก็จะได้เท่ากับเศษ100ส่วน100นะครับ อันนี้ การเขียนและการอ่านและการเขียนเศษร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ นักเรียนจะเห็นบ่อยในปัจจุบันนี้อย่างเช่นช่วงสิ้นปีนะครับจะมีพวก ห้างร้านต่างๆจะเขียนว่าลดราคาส่วนใหญ่เขาจะเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับให้เรียนเข้าใจเลยว่าอันเดียวกันกับร้อยละอย่างเช่น กางเกงยีนลด 50% นะครับก็คือถ้าราคา100 บาทก็ลดไป50 บาทแสดงว่าเราเวลาจ่ายเงินซื้อก็แค่50 บาท หรือว่า เครื่องใช้ส่วนตัว นะอย่างเช่นพวกอุปกรณ์กีฬาต่างๆบาง ร้านก็บอกลด 70% ความหมายของมันก็คือ ถ้าสมมุติว่า ฟุตบอลลูกละ100เขาจะลด 70% ก็ความหมายของมันก็คือ ลดให้เรา100ลดไป70 บาทแสดงว่าเราจะจ่ายแค่30 บาทนั่นเองนะครับอันนี้คือ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับในชีวิตประจำวันเราจะเจอบ่อยมากนะครับ คราวนี้ วันนี้ ก็ เรื่องของการอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงต่อไปนะครับ เดี๋ยว Kru จะสั่ง แจ้งรายละเอียดของงานไว้นะครับจะเป็นในหนังสือเรียนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งไว้ทางไลน์นะครับ วันนี้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะครับ สวัสดีครับ